เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยาสสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธี เต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันทัตเถ ปทักขิเณ
รูป ซึ่งเป็นพระประธานประดิษฐานที่ รพ.สต. ตำบลคูซอดของเรา เพื่อที่จะได้กราบไหว้สักการะบูชาในวันนี้ เราจะได้กล่าวสวดคาถาจุดเทียนชัยไว้ก่อน ในส่วนของกิจกรรม เราก็จะดำเนินไปเรื่อยๆ ในวันนี้ เราจะได้จุดเทียนชัยโดยพร้อมกัน Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo dhammo maggaphalaṭṭho va iccetaṃ ratanattayaṃ etasā ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbasotthī bhavantu te. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattayaṃ etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbasotthī bhavantu te.
Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattayaṃ etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbasotthī bhavantu te. ดูด้ายเด้อ อย่าแย่งกันเด้ จำด้ายเจ้าของให้ได้ เวลาไปเข้าห้องน้ำด้ายเสียเด้
ตุ๊ดเครื่องติ
อย่าบอกเด้อว่าตุ๊ดไปนำ เข้าห้องน้ำแล้วขะน้อยจังซี่ เจ้าหน้าที่ อสม. หรือว่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็มันจะมีด้ายอยู่ตรงนี้ก็เจริญพรขึงด้ายมาด้วยเด้อ ขึงด้ายเข้าสู่อนามัยเรา แล้วก็ขึงด้ายไปที่บ้านพัก ได้ยินข่าวว่าบ้านพักนี่ก็เอาการคือกัน ขึงด้ายไปด้วย เราจะได้อุทิศส่วนบุญกุศลให้เขาด้วยนะ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่พวกเราจะได้มาร่วมกันสมโภช Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สาธุ สาธุ โอกาสะ ยิ่งพวกผู้ข้าแต่ดังใด โตของพวกผู้ข้านั้น ขอให้เป็นทางดังประทีปเด้อ จิตใจนั้นเป็นดังน้ำมันไต้ดอกฮุ่งเฮียง เกศาเจ้าทั้งหลายจะกระทำการสิ่งใดก็ขอให้สมเร็จ สำเร็จดังเป้าหมายทุกประการในการทุกเมื่อโดยฉับพลันนั้น อีกประการหนึ่ง ข้าพเจ้าขออัญเชิญพุทธศาสนิกชน และคณะสงฆ์ทั้งหลาย พร้อมทั้งนางทั้งแปดตนอยู่ตำบลทั้งแปดทิศ นางเสน่ห์ผู้มีฤทธิ์อยู่ทิศบูรพา นางโลกาผู้มีคุณอยู่ทิศอาคเนย์ นางแม่ธรณีผู้รักษาเล็งเห็นซึ่งอยู่ทิศทักษิณ ทั้งพระแม่คงคาอันศักดิ์สิทธิ์เชื้อศิลป์อยู่ทิศทรดี นางเวทผู้มีราศีอยู่ทิศปัจฉิมประเทศ ทั้งนางมณฑาผู้วิเศษอยู่ทางทิศพายัพ นางโภคาวัมบดีประจำประจักษ์อยู่ทัศทิศอุดร นางมิอาช้านานก็ดี ที่เกิดแล้วก็ดี ที่ยังไม่ได้เกิดก็ดี และวงศาคณาญาติในบวรพระพุทธศาสนาที่ยังไม่ทราบข่าวสารแห่งอุปาสกทั้งหลาย ขออัญเชิญท้าวเทวราชอันผู้มีวิเศษ จงได้นำเอาเหตุไปบอกให้มารีบมาโดยพลัน และได้มาโมทนาส่วนบุญให้พร้อมกัน อนึ่ง ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดาเจ้าทั้งหลาย ทุกเหล่าในราศีเจ้าที่เจ้าทาง พระภูมิเจ้าที่ผู้รักษาสิงสถิตอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ จงมาโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ร่วมกันทำในคราวครั้งนี้ โดยพร้อมเพรียงกันทุกท่าน ทุกทิศ ทุกตน ทุกคนเทอญ